หวังดีต่อสังคมย่อมเป็นสิ่งที่พลเมืองพึงกระทำครับ
ค่ะคิดว่าศาลจะใช้ดุลพินิจครอบคลุมถึงหลักการข้างต้นหรือเปล่าคะ
อันนี้อันนี้ผมคงก้าวล่วงศาลไม่ได้นะครับเราเห็นว่า สิ่งที่เรา วิพากษ์วิจารณ์การจัดการจัดหาวัคซีนของรัฐบาลให้กับคนไทยนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราทำด้วยความประสงค์ดีนะครับก็หวังว่าศาลคงจะเข้าใจนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงไม่ไปก้าวล่วงนะครับคำวินิจฉัยของศาลครับ
ค่ะจนถึงตอนนี้แล้วค่ะมองว่าขอบเขตความผิดม หนึ่งหนึ่งสอง ในประเทศไทยในตอนนี้ค่ะมีความแตกต่างจากประเทศที่ปกครองด้วยราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญหรือเปล่าคะ
คือ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราที่ เป็นมาตราที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างแน่นอนที่สุดและสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนั่นก็คือสิทธิของการมี free speech หรือว่าเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะครับนอกจากนี้มาตราหนึ่งหนึ่งสองยังมีโทษที่สูงเกินไปอีกด้วย พวกเราจึงเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ค่ะคิดว่าอะไรเป็นตัวแปรที่ทำให้สัดส่วนโทษอาญาของม หนึ่งหนึ่งสอง ของไทยเนี่ยรุนแรงกว่าประเทศอื่น
อันนี้ไม่ทราบนะครับมันก็คงต้องไปถามคนร่างกฎหมายนะครับ
พี่เอกคะวันนี้เห็นว่าบอกว่าโรจะไปแจ้งความเพิ่มเติมกับพี่เอกในมาตรานี้
ก็เชิญครับเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจผมเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับจนถึงวันนี้รัฐบาลไทยก็ยังไม่สามารถให้คำสัญญากับประชาชนได้ว่าตกลงแล้ววัคซีนที่จัดซื้อจัดหาได้แล้วมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่และจะฉีดเท่าไหร่กันแน่เอกสารของทางราชการก็ระบุไว้ชัดเจนว่าการหาวัคซีนฉีดให้กับคนไทยล่าช้าไปหนึ่งเดือนความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นแสนล้านบาทอย่าลืมนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองรัฐบาลยังยืนยันว่าจะฉีดวัคซีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนไทยภายในสามปีเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเมื่อมีการตั้งคำถามจากประชาชนที่ต้องการเห็นการจัดหาวัคซีนและการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยได้อย่างเร็วที่สุดนะครับดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเรื่องกลยุทธ์การจัดซื้อจัดหาวัคซีนและการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเป็นสิ่งที่พึงกระทำและผมอยากจะเห็น รัฐบาลให้คำสัญญาที่ชัดเจนว่าตกลงจะฉีดวัคซีนให้กับคนไทยได้จำนวนมากเท่าไหร่ ในเวลาเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำคนที่เป็นแรงงานนอกระบบไม่มีประกันสังคมไม่มีความมั่นคงในชีวิตรอนานเป็นปีไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมนะครับหลายประเทศเริ่มฉีดกันไปแล้วอิสราเอลตั้งเป้าว่าจะฉีดวัคซีนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรภายในไตรมาสที่หนึ่งวันนี้อังกฤษฉีดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อเมริกา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลายประเทศเริ่มฉีดกันแล้วนะครับอินโดนีเซียก็เริ่มฉีดไปแล้วนะครับดังนั้นเอ่อเราเป็นกังวลเรื่องนี้การมีวัคซีนมันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ตราบใดที่เราฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมจำนวนประชากรเป็นจำนวนมากเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันของสังคมไม่ได้เราก็ยังอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดอยู่
สำหรับกระบวนการไต่สวนในวันนี้เรานำพยานขึ้นเบิกความกี่ปากครับแล้วคิดว่าศาลจะมีคำสั่งเลยไหมครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อย่างอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับผมคง ไปละเมิดนะครับการตัดสินใจของศาลไม่ได้ก็เดี๋ยวรอฟังครับ
ในส่วนนำพยานขึ้นมาขึ้นกี่ปากครับคิดว่าศาลนำพยานขึ้นเบิกความกี่ปาก
อะไรนะฮะ ก็
เตรียมมาพอสมควรเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนว่า เพราะพยานหลักฐานของชั้นผู้กล่าวหากระทรวงดิจิทัลเนี่ยดูแล้วมันเบาอ่ะนะ
ครับ
คือความจริงแล้วเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องไต่สวนก็ได้ เพราะเจตนาของคุณธนาธรก็คือการ ต้องการจะปกป้องประชาชนจาก นโยบายที่อาจจะผิดพลาดของรัฐบาลครับแค่นั้น
ว่าในเสร็จในช่วงเช้าไหมครับหรือว่า
ผมว่าเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าแต่นะผมเข้าใจว่าคงใช้เวลาไม่นานแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีหลายฝ่ายในการไต่สวนมันมีทั้งฝ่ายผู้กล่าวหาคือกระทรวงดิจิทัลว่าเขาจะมีพยานหลักฐานอะไรมาด้วยหรือเปล่า นะเดี๋ยวเสร็จจาก ข้างบนแล้วเราค่อยมาดูผลกันครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับแต่ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของเราว่าสิ่งที่เราพูดไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อปกป้อง ภาษีของประชาชนอย่าลืมนะครับ การสั่งซื้อวัคซีนกับ แอสตราเซเนกา เป็นเงินที่มาจากประชาชนใช้ภาษีของประชาชนเป็น เอ่อ เอ่อเป็นเม็ดเงินที่สั่งซื้อนะครับดังนั้นการตรวจสอบการใช้เม็ดเงินภาษีของประชาชนย่อมเป็นเรื่องที่พลเมืองพึงที่จะกระทำได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ